อัจฉริยะเด็กม.6 สุดเก่ง ยื่นพอร์ต 15 คณะ ติดทั้ง 15 คณะ บางที่ให้ทุนเรียนฟรีจนจบปริญญาเอก เฉลยน้องเลือกที่ไหน ทำเอาโซเชียลฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อเพจ Facebook Sci project.skr ได้ทำการโพสต์คลิปกิจกรรมหน้าเสาธงโรงเรียนแห่งหนึ่ง พร้อมข้อความระบุว่าน้องโอโม่กับประกาศผลรอบ portfolio เบาๆ 15 สาขา สุดยอดมากพี่โอโม่ กับผลงานของเด็กห้องธรรมดาที่มีความตั้งใจมากๆ ไม่ธรรมดาสำหรับคนนี้ มหาวิทยาลัยไหนได้ไปรับรองปังๆ โดยน้องโอโม่ในคลิปที่ปรากฏ คือนายทิติพันธ์ วเศษสร้อย นักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนสกลราชวิทยานุสรณ์ จังหวัดสกลนคร ที่เป็นเด็กนักเรียนห้องเรียนธรรมดา แต่สามารถยื่นพอร์ตเข้ามหาวิทยาลัยดังๆได้มากถึง 15 คณะ ซึ่งภายในคลิปดังกล่าว เป็นคลิปกิจกรรมหน้าเสาธง มีการเรียกชื่อนักเรียนแต่ละคนออกมายืนตรงกลางนะมีการเรียกชื่อนักเรียนแต่ละคนออกมายืนตรงกลางด้านหน้า พร้อมประกาศพอร์ตของแต่ละคน กระทั่งมาถึงน้องโอโม่ที่อาจารย์ต้องช่วยกันอ่าน เพราะมีรายชื่อคณะและมหาวิทยาลัยที่น้องโอโม่สามารถสอบเข้าได้มากถึง 15 แห่ง จนกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทั้งนี้ภายในคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปแล้ว ก็ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความยินดี ต่างกดไลค์และแชร์กันออกไปเป็นจำนวนมาก แต่อย่างไรก็ตาม น้องโอโม่ยังไม่ได้ประกาศในคลิปดังกล่าวว่าจะตัดสินใจเลือกที่ไหน แต่ก็มีผู้มาตอบในคอมเมนต์ระบุว่า น้องตัดสินใจเข้าเรียนต่อที่คณะเภสัชศาสตร์ หลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต สาขาการบริบาลเภสัชกรรม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ส่วนจะคณะนี้หรือคณะไหน คงต้องรอเจ้าตัวออกมาบอกเองโดยตรงอีกครั้ง